สวัสดีครับมาดูข้าวเที่ยงวันนี้ครับทอดหมูครับ วันนี้มาทอดหมูโอ้โหมาดูนะครับเออเชฟไก่มาทำเองวันนี้กินข้าวเที่ยง ทอดหมูกับต้มแซ่บนะครับเต็มหม้อพัดองลงองลงครับนี่ อาหารเที่ยงวันนี้ครับ มาดูกันนะครับว่าจะแซ่บบ่หรือบ่แซ่บวันนี้ทอดหมูครับหมูกรอบครับกับต้มแซ่บ และมีตำมะถั่วครับตำมะถั่ว เฮ้ย ทอดตำบักถั่วด้วยครับเด้อ เอาติ๊บใหญ่พ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาเยี่ยมเยียนสินนาสังของเรานะครับวันนี้ มาดูนะครับว่าจะอร่อยอย่างไรทอดหมูกำลังไหม้กำลังไหม้กำลังเกียม <laughs> มาดูขั้นตอนพร้อมเสิร์ฟนะครับโอ้โห นี่ครับทอดหมูของเรา น้ำจิ้มครับ อันนี้น้ำจิ้มต้มขม โอ้โหต้มขมแบบแซ่บๆครับโจ๊ะๆเลยมาเนี่ย ไม่พี่น้องเอ้ยผม คัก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 มาเนี่ย ต้มเครื่องในวัว กับทอดหมูอาราบิก้าครับวันนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผมกำลังจะเสิร์ฟครับ โอ้โหเป็นแซ่บอะไรเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะ ตำบักทั่วพร้อมเด้อพุ่น ต้มขมครับอือหือน้ำจิ้มครับอือหือมาดูกันครับวันนี้จะล่ำให้ดู หุ่นที่เขาใหญ่อย่าลืม กินเที่ยงครับกินเที่ยงพ่อแม่เอ้ยบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับวันนี้มาเยี่ยมเยียนสิทธิ์นาสังนะครับถึงบ้านถึงช่อง มากินข้าวเที่ยงบ้านเหตุงานไก่เพื่อน ของไก่ไก่เพื่อนเพื่อน อืมมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย